สวัสดีค่ะ วันนี้เราจะมาทำมันทิพย์กินกันนะคะ เริ่มเลย เริ่มจากนำมันมาล้างให้สะอาดนะคะ หั่นเปลือกออกนะคะ แล้วก็หั่นครึ่ง หลังจากนั้นนะคะนำมาล้างเลย ตอนที่เราล้างเนี่ยเราใส่เกลือนิดนึงก็ได้นะคะ เพื่อความสะอาดค่ะ แล้วก็ล้างให้เกลี้ยงอีกทีนึง ต่อมาเรามาตั้งไฟเลยนะคะ เราเตรียมนึ่งมันแล้วก็ข้าวโพดก่อนเลย เพื่อจะได้ไม่เสียเวลานะคะ นำมานึ่งพร้อมกันเลย หลังจากนั้นนะคะ ระหว่างที่เรารอนึ่งเนี่ย เราปอกลูกตาลค่ะ แล้วก็นำมาหั่นเป็นชิ้นเล็กๆนะคะ วันนี้เราจะมาทำมันทิพย์ใส่ข้าวโพดใส่ลูกตาลด้วย หลังจากที่เราหั่นเป็นชิ้นเล็กๆแล้วนะคะ เราก็เตรียมเอาไว้ค่ะ พอเรานึ่งข้าวโพดแล้วก็มันเสร็จนะคะ เราพักทิ้งไว้ก่อน หลังจากนั้นเราก็เตรียมหม้อตั้งไฟค่ะ ใส่กะทิ1กล่องนะคะ ตามด้วยน้ำตาลค่ะ คนคนคนนะคะ เสร็จแล้วเนี่ย เราใส่เกลือลงไปนิดหน่อยค่ะ แล้วก็คนนะคะ แล้วก็ยกขึ้นเลย ใส่เนยคนให้ละลายนะคะ หลังจากนั้นเนี่ยเราก็นำมันที่เรานึ่งไว้นะคะ มาบี้บี้บดบดขยำขยำค่ะ ขยำขยำขยำ เสร็จก็ใส่ข้าวโพดเลย ลูกตาลที่เตรียมไว้ค่ะ แล้วก็ตามด้วยน้ำกะทิละลายเนยที่เราเตรียมไว้นะคะ เคล้าให้เข้ากันเลยค่ะ แล้วก็นำมาปั้นเป็นลูกๆนะคะ เราปั้นแบบพอดีคำ คือไม่ใหญ่เกินไปไม่เล็กเกินไป นี่ เห็นเนื้อลูกตาลไหมน่ากินมาก อันนี้เราอยู่บ้านเราก็สามารถทำกินเองได้ง่ายๆนะคะ พอเราตั้งไฟนะคะ เราตั้งไฟอ่อนๆหน่อย คือที่บ้านเนี่ยคือเราจะใช้เตาถ่านนะคะ แล้วก็ค่อยๆย่างไปค่ะ ย่างไปเรื่อยๆ เน้นไฟอ่อนนะคะ ถ้าไฟแรงเดี๋ยวจะไหม้หมด ก็รอแบบใจเย็นๆค่ะ ค่อยๆย่างจนสุกดีนะคะ พลิกไปพลิกมา พอหลังจากที่เราย่างเสร็จเนี่ย เวลาสุกอ่ะจะมีสีเหลืองแบบนี้นะคะ แค่นี้เราก็ได้ มันทิพข้าวโพดใส่ลูกตาลแล้วค่ะ อันนี้คือทำตามที่เราชอบนะคะ น่ากินมาก สุดท้ายนี้ฝากกดติดตาม ช่องกล้วยทับลิงบัว Family ด้วยนะคะ ไว้คลิปหน้าเจอกันใหม่ค่ะ ไว้เรามาดูว่าเราจะทำอะไรกินกันอีกนะคะ สวัสดีค่ะ